โอเคครับ สวัสดีเพื่อนชาว FIFAOnline3 ทุกคนนะฮะ วันนี้ครับอยู่กับอาจารย์ไก่เช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับผมในการ แลกนักเตะตำนานนะครับ แลกยังไงให้คุ้มนะครับผมในโหมดแลกเปลี่ยนนี่นะฮะ ก็ใช้ประมาณ 530M นะครับ ถึง 550M นะครับ ของมูลค่านักเตะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะคุ้มจริงหรือเปล่านะฮะ ก็กดแลกไปนะครับ โอเค แต่ส่วนมากที่คนเขาแลกกันเขาว่าคุ้มนะครับผมนี่ฮะ มันก็จะมีให้ลุ้นแบบเห็นว่าสีม่วงแสงสีม่วง 3 อันเลยนะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะคุ้มจริงหรือเปล่านะ มีบวก5ออสการ์มาแล้วครับ 1 ครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บวก5วันเดอร์ซาปี 06 นะครับผม 06U นะ ต่อไปเป็นบาซ่านะครับผม FC บาร์เซโลนานะฮะ ผมว่าเป็นเมสซี่บวก5นะ บวก6บราโวนะครับผมน่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะบราโวเนี่ย และตัวนี้คือไฮไลท์นะครับผม เป็น World Best นะครับ มาครับ World Best จะได้ตัวอะไร และ World Best เลขที่ออกคือ ปั้ง โอ้โหแอนเดสอิเนสตานะครับผม 298M นะฮะ โอ้โห ไม่คุ้มเลยนะครับ <laughs> แต่ส่วนมากคนอื่นเขาแลกกันนี่มันคุ้มนะทำไมผมนี่โคตรดวงซวยนะ โอ้โห นะฮะอันเดสอิเนสตานะครับ ก็ อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับผม คลิปหน้านะครับ อยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้วันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ